โอ้ย ลูกใจคักแน่ คำแพงบ่แล ว่าไผสิตายคืองู ก่อนหักถนอม บ่ยอมให้มนมองมัว สู้ทนหามชั่ว ไม่เคยคิดชั่วห้ามเศร้า หมด ความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลา ก็กิน ทำไมถึงไม่เหมือนเขา เกิดเป็นคน หน้าตาดีแท้น้องเรา อะไร
กลับมาทำไมคุณโม ออกจากวงไป ไม่ได้ลำได้ลา วันนี้กลับมา
เพราะ
มึงก็ไม่ได้บอกกลัว
โอ้ยตอนไปไม่ลา แล้วตอนกลับมา ผมจะบอกพี่ทำไม
ไม่ได้ตั้งตัวคนชั่วมันออกวงไป กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
คนชั่วออกไปแล้ว สองคนเอ๊ะหรือสามคนนะพี่ ไอ้ผมนี่เป็นคนดี กลับมาหาพี่เช่นเคย
เคยถามสักคำ คนที่อยู่นี้เหมือนเคย คิดถึงไม่เอ่ยไม่เคยคิดถึงหน้าเธอ
โอ้ยพี่จะโทษที นึกว่าไปจะได้ดี ผมนี้ไม่มีงานเลย
ปล่อยให้พวกกู อูยูอูยูเหมือนเคย อย่าให้พี่เอ๋ย กลับไปเลยเถิดนะ คนดี
ไม่ไป ยังไงไล่ผมไม่ไป พี่อย่าผลักไส ยังไงไม่กลับไปเลยผมกลับมาแล้ว มาอยู่กับพี่เหมือนเคยเนรคุณยังไงเอ่ย แบบเหมือนเคยผมก็ จะไม่ทำ
ตอนไปตอนแร
โอ้อะไรวะ
ก ทำไมมึงไม่ไปคนเดียว
โอ้เดี๋ยวอันนั้นผมไม่เกี่ยว เขาจะไปของเขาตั้งนานแล้ว พี่แบ่งตังยังไง พี่เอาไปคนเดียวเป็นแสนแล้ว แล้วร้องทุกคนเขากินแก้วเหรอ โอ้ยแสบท้องแล้วเนี่ย
มึงพูดไปเลยสามเชยพูดแบบคลุมเครือ
ผมอยากจะเชื่อ แชร์พี่ให้รู้วันนี้เลย
มึงพูดตอนนี้ประกาศให้โลกรู้ไปเลย
รับงานเป็น เฮ้ยจะท้านะเฮ้ย เดี๋ยวแฉเลยรู้กันวันนี้แหละ รับงาน200,000แบ่งลูกน้อง 3,000 ค่ารถค่าอาหารค่าพยาบาลมึงเบิกเป็นหมื่น ลูกน้องปวดหัวเป็นใคร5 บาท โอ้ย งงไงงง5 บาท5 บาท เดี๋ยวพี่ครับขอเบียร์กินแก้วได้ไหมครับพี่ สมองไม่แล่นเลย
กลับมาวันนี้มึงต้องการอะไร
ไป ไม่มีเงินใช้ พี่จ๋าผมขอเงินทีเอ๊ะเงินนี่ของใคร ฮะ อะไร
ตาดีนะมึงนี่ ให้มาเมื่อกี้วางไว้เป็นทิปส่วนรวม
แสดงว่ารวมผม
ส่วนเมืองไม่รวมคนเดียว มาไม่บอกกล่าว อยากมามึงก็โทรมา วันนี้5 โมงเย็นกูซ้อมกันเปียกเหงื่อนักหนา มึงก็โทรมาพี่ครับพี่ครับผมขอไปเล่นน้ำหน่อยครับ
ไม่โทรยังไง กูส่งไลน์มึงไม่ยอมอ่านของกู ทั้งส่งอู้ฟู่ ไลน์ส่งมาให้ดูหลายไลน์ ไม่ยอมอ่านเลย ก็ต้องเอาตู้สาธารณะโทรมามันเคย โอ้ยขี้เหนียวจังเลย ให้พอเถอะพอทีพอที เอ๊ะพอแล้วมั้ง มันจะเลอะเทอะนะ ขออนุญาตก่อนได้ไหม
กูถามจริงมึงไปมึงออกมึงไม่ออกคนเดียวมะ มึงชวนเขาออกด้วยทำไม
ก็ โมไม่ได้ชวน แต่โมแนะนำ คนเราเนี่ยมันต้องพบในสิ่งที่ดีๆไง ก็คือคนเราเนี่ยทางที่จะมีก้าวเดินค่อยๆเดินไปสิอีท คนเราเนี่ยเป็นหัวหน้าคนต้องใจกว้าง
มึงออก
เข้าใจไหมอีท
ไม่ใช่อย่างนั้นนะดิมึงไปมึงไม่ไปคนเดียวมึงชวนคนนั้นคนนี้ไปด้วย
โมไม่ได้ชวนโมก็บอกแล้วไงโมแนะนำ
มึงแนะนำว่าไง
อยู่ที่เนี่ยถ้ามันลำบากใจจะอยู่ทำไมวะ คนเราเนี่ยครับที่อยู่ได้
ครับใจ
ก็ต้องพยายามอยู่ก่อนชั่วโมงนี้ แต่ถ้ามีทางไปปั๊บไปเลยสิ จะอยู่ทำบ้าบออะไร ดูสิเนี่ย พวกเรามีแต่แก้มตอบลงตอบลงทุกวัน หัวหน้าก็มีแต่แก้มบวมบวมทุกวัน อมจังนักเงินลูกน้อง อันนั้นอดีตพี่อดีตไม่เกี่ยวกันหรอกเดี๋ยวเราขออนุญาตกินก่อน ต้องบอกสักนิดหนึ่งครับว่าเบียร์ ทุกยี่ห้อในโลกนี้ผมไปชิมมาแล้วทุกสถานที่ ผมกล้าบอกได้เลยครับว่าเบียร์ ที่อร่อยที่สุดก็คือเบียร์ฟรีครับ
โอ้โห แหมเชียร์มันจังนะ อยากจะกระน้ำเปล่า
พี่ครับ
ฮะ
แฟนคลับผมมา ครับอะไรครับขอแก้คืน
วันนี้มึงเอาแฟนคลับมาด้วยเหรอ
ครับผมเอาแฟนคลับมาด้วยครับเพราะ ตอนแรกว่าจะขับมาเองไม่ไหวง่วง
มึงไปเอาแฟนคลับมาด้วย
ก็เลยให้แฟนขับมาครับ
เป็นไงบ้างสวยไหม
ฮะ ขับรถเลย
มึงบอกมึงเอาแฟนคลับมาด้วย
ก็ใช่ไงแฟนขับมาด้วย
มึงเอามาด้วย
เอามา
เป็นไงบ้าง
เอานานแล้วนะเอานานแล้วนะแฟนเนี่ย แฟนขับมา
แต่ไม่ได้เอาแฟนคลับมา
ใช่
มึงได้เอาหรือไม่ได้เอาเนี่ย
เอา
เอาแฟนคลับมา
แฟนขับมาเอาแฟนขับมาด้วยนะ เอามาด้วยตามทางเลย ตามทาง มาด้วยกันเอา
มึงทะลึ่งปะเนี่ย
อะไร
มึงทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ได้ทะลึ่ง แฟนผม ขับรถช่วยมา ก็เลยเป็นแฟนขับมา
แต่ไม่ได้เอาแฟนคลับมา
เ
เนี่ย
อาแฟนขับมาไง
นี่ไงมึงก็พูดอย่างเงี้ยมึงก็อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยมึงทะลึ่งตึงตังมึงชอบเล่นอย่างเงี้ย
ทะลึ่งตรงไหน
มึงไปเอาแฟนคลับทำไม
ก็แฟนผมนะพี่ ถ้าผมไปเอาแฟนพี่อะมาขับเนี่ย พี่จะคิดยังไง เอางี้ดีกว่าพี่ถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะ พูดถึงเรื่องศีลธรรมผมถามจริงอะถ้าสมมติว่าผมมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ย มันผิดไหมพี่
ไม่ผิดหรอก
ฮะ
ไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดเหรอแต่ผู้หญิงคนนั้นเขามีลูกมีเมียมีผัวแล้วนะ ผิดไหม
ผิด
นั่นไง ผมบอกแฟนพี่แล้วแฟนพี่ก็ไม่เชื่อผมอะ ผมห้ามแล้วนะห้ามแล้วห้ามไม่ดีไม่ดีไม่ดีหรอก
กูว่าแล้วหลังๆมันเปลี่ยนไป มันไปหามึงนี่เหรอ
ใช่ใช่ ผมพยายามห่างๆแล้วนะ เป็นห่วงพี่
เหรอ
เออ
แต่ก่อนนั้นน่ะมันก็พาแฟนมึงมาหากูนะ
ไม่เป็นไรหรอกมีอะไรก็แบ่งๆกันไป
เนี่ย
อ่ะช่วยๆกันหน่อยแล้วนะทำมาหากินหน่อยไม่มีเงินช่วงนี้ช็อต
กูไม่ได้เสียเปรียบใช่ไหมเพราะว่ากู แฟนกูไปพาแฟนมึงมาหากูก่อน
เออ นั่นแหละช่างมันเถอะช่างมันเถอะเออของนอกกายแบ่งกันอยู่กันกิน
เนี่ยมึงก็อยู่กับกูไม่ได้มึงก็อย่างนี้
เออ อ่านสิ
ทบ.2ลูกอีสาน
ใครจะให้ผมเหรอ
ตัวไหนครับพี่น้องครับ
ใช่ครับครับ ครับครับ
ตัวไหนครับทบ.2ลูกอีสาน
ครับต้นนั้นไง
ไหนฮะ
นั่น
ลุงร้องได้เปล่า
ลองได้ เขาอยากฟังหลายคนด้วย
ผมจะเปิดโอกาสให้เขาสักครั้งหนึ่ง
ครับพี่ครับ
ทบ.2ลูกอีสานจัดให้ก่อนเลยนะครับเวลามีน้อยนะครับ
ครับ ครับผมครับ เท่าไหร่ครับพี่ครับ
นะ มึงถามว่าอะไรนะ
ไม่เป็นไรครับร้องเลยครับ
ความสูงหรืออะไรเท่าไหร่เนี่ย
ตังจะได้เท่าไหร่ครับเนี่ย มาตังไม่ได้มาหน่อไม้ครับพี่ ดนตรีครับดนตรีมโหรีมาเลยครับพี่
กูถามจริงมึงจะมาหาตังค์หรือมึงจะมาร้องเพลงเนี่ย
มาหาตังครับพี่ครับ สวัสดีเสียเป้าด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดนตรีมาสิครับ เดชวิริกรรมพลทหารกล้าครับสมรภูมิชายแดน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ พ่อผมเป็นทหารราบครับ
แม่
ทหารก้อย ผมเป็นทหารต้มครับผม ครอบครัวขายรับผมต้มแซ่บครับพี่ครับ ต้องจากบ้านมาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มปปสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมาเล
ลูกแพรไหมไทย
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว่าเวชีวิตดังเรือลำน้อยลอยละเอเป็นดนเสนนาเอปลายกระบอกปืน
ปอยฝ้ายมาลัยพร
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจร ลมดึงสวยมาวิววียังรับฝันดีกันตลอดคืน
ดาวบ้านดอน
หนุ่มตานแก้วรัตระเวนเสียจนดึกดื่นยังเงาดาวตกและเสียงนกละกลางคืนไปสอนเสียงปืนและจะใช้ละเขาละไก
นักไข่มาริฮวนน่า
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเราก็คือคนไทย พบประจำการกลับบ้านเมื่อไร เมื่อที่น้องให้ จะมันโทรมา
ครูเอื้อสุนทรสนาน
เพื่อเขาบูโดถ้าเมืองไกลทำลายความลับกี่เรื่องชีวิตและที่มอบบันสั่งเลยความแจกดินแบ่งฟ้า
ทิกชีโร่
อยู่ปั๊มนี่นายเอเพื่อนยืนยามโอ้ที่สามกว่าเสียงโอละฮีฮีฮีเฮเวลมาหัวใจคุณว่าคิดฮอดบ้านดี
อีทวงไฟ
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเอวีกับบ่าวอีสานก็ยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
โอ้ น้ำหมูพงเทพ
ละทางภูมิลำเนาละก็แต่ว่าเราแล้วก็คือคนไทยปลดปลาจำการลักละบ้านเมื่อไรเมื่อที่น้องไอ้ละจะมันละโทรมา
ประยุทธ์จันทร์โอชา
เทือกเขาบูโด มันเป็นยุทธศาสตร์นะ คือคนไทยมันต้องพัฒนาด้วยกัน ประเทศไทย 4.0 มันก็ตามรถแหนบนะ
โอ้
หรือยังไง ข้องใจอะไร เส้นทางสายไหมเขาไม่ได้เชิญผม ไม่เป็นไรเราไม่ทำใหม่ ใช่ไหม
เอาเงินมาฝากนายกจับเงินไม่ได้
ไม่ได้ขอบคุณสำหรับงบประมาณแผ่นดิน ที่มอบให้นะ เราต้องจัดเก็บภาษี นะ เราไม่ได้ถังแตก
ไม่ทั้งแต่ไม่มีกินไม่มีใช้อยู่ตอนนี้ก็เพราะมึงไง
เราไม่ได้ถังแตกแต่เราไม่มีเงินใช้เลยนะ ขอบคุณนะ มีคนถามว่าคสช.
ทำอะไรบ้างอ่ะ
จะแถลงผลงานตอนไหน มันต้องเลื่อนออกไปตามระยะเวลา ผมถามจริงตอนนี้เสื้อเหลืองเสื้อแดงมีไหม
ไม่มี
นี่คือสิ่งที่ผมทำ แล้วบ่อนการพนันเป็นไงมีไหม
ไม่มี
นี่คือสิ่งที่ผมทำ แล้วประชาชนมีอยู่มีกินกันไหม
ไม่มี
นี่คือสิ่งที่ผมทำ ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ว่าอาณาเขตนี้คือใคร นะยังไงนึกถึงทักษิณไง ฮะ
อันนี้มันส่วนตัวนะครับพวกผมไม่ได้เล่นด้วยดูรถวอให้ดีด้วย
เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย
ใครเนี่ย
พระพยอยาม วันนี้อาตมาภาพต้องบอกว่าอาตมามาแบบนอกเครื่องแบบคุณโยม มาเต็มยศไม่ได้ ขนาดธรรมชโยเก่งกว่าอาตมายังโดนพุทธอิสระสอยกันคุณโยมเจริญพร เจริญพรสร้างจตุปัจจัยที่มอบให้อาตมานะโยมนะ เจริญพร ฮัลโหล ฮะฮัลโหล
ขอบคุณพี่มากครับ
ชาวต่างชาติสวัสดีครับ
โอ้พี่ชายโอ้จำพี่ชาย
โอเคนี่ ลูกครึ่งเลย
ลูกครึ่ง
อาตมาก็ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไร
พ่อเป็นแขกแม่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ้าว
ลูกครึ่ง
แม่มึงเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่นี่เหรอ
ใช่ละโยม
ไม่เห็นไปจูบปากกับพวกครัวอยู่ข้างหลังเลยแม่มึงเหรอ
อ๋ออันนั้นหารายได้พิเศษคุณโยม คุณโยม วันนี้สังคมไทยอยู่ได้อย่างนี้อยู่ไม่ได้ก็
ไม่ได้ลูก
ไม่เป็นไร
เป็นพระไม่ได้ลูก เป็นพระเป็นพระ
เจริญเหล้าคุณโยม
เป็นพระเป็นพระเป็นพระ
คุณโยม
มึงเล่นเป็นพระอยู่
อันนี้เขาถวายน้ำมุดเน่าคุณโยม สมัยพุทธกาลเนี่ยการดื่มน้ำมุดเน่าการฉันน้ำมุดเน่าเขาเรียกว่าเป็นยา ดื่มน้อยเป็นยาดื่มมากเกินไปเมาโยม อาตมาอยากจะบอกว่าเกิดเป็นคนไทยอยู่ในสังคมไทยยุคนี้อาตมามีปริศนาธรรมแค่คำสองคำมาฝากญาติโยมทั้งหลาย
อะไร
อยู่ให้ดีอยู่ให้ได้ลองเอาไปปฏิบัติดูนะโยมนะฟังให้จบก่อนว่าดีหรือไม่ดีปริศนาธรรมคำวันนี้ก็คือคำว่าควยทอง
ไม่ได้เพราะเล่น ครับทะลึ่งว่ะ
คำว่าควยถอกมีคอควายอแหวนยอยักษ์ทอถุงออ่างกอไก่ถ้าเขียนมาอักษรไทยจากซ้ายมาขวาอาตมาจังไร 100% ต้องเขียนมาอักษรจีนจากข้างบนลงมาข้างล่างคอควายวอแหวนยอยักษ์ทอถุงออ่างกอไก่คอควายมาจากคำว่าคิดวอแหวนวิเคราะห์ยอยักษ์แยกแยะทอถุงถ่อมตนออ่างอดทนกอไก่ก้าวหน้าคิดวิเคราะห์แยกแยะถ่อมตนอดทนก้าวหน้านี่การใช้ชีวิตแบบควยถอกคุณโยม
โอ้ มึง
Happy birthday
ช่วงนี้ ขาด300เลย
อาตมาเขาฉันนะโยมนะ
ปกติโอโม่มาเนี่ย
ครับพี่
เขาจะต้องเล่นมุกจังหวัดครับพี่น้องครับ เล่นมุกจังหวัดว่าจังหวัดไหนจังหวัดไหนแล้วเขาจะได้เงินจากทุกท่านหมายถึงว่าบอกว่าท่านมาจากจังหวัดไหนเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็ร้องเพลงที่มาจากจังหวัดนั้นท่านภายใน10 วินาที แต่วันนี้เวลาหมดเสียดายน้องเขาไม่ได้เงินค่าตัวเลย
โอ้ พี่ครับ
มานี้ไม่มีค่าตัวเลยนะครับ
พี่ครับขอสัก2 จังหวัดได้ไหมครับ
อะไรสองจังหวัดคืออะไร
<laughs> ที่ร้องไปอ่ะได้ตังค์อ่ะ จังหวัดไหนบอกปุ๊บร้องปั๊บร้องปุ๊บปั๊บ
หมายถึงว่าท่านร้อง
ช่วงนี้ช็อตจริงๆ
มีหลายคนบอกว่ามาลงเบียร์ทุกครั้งต้องมาเล่นมุกจังหวัดตลอดกูก็เล่นตลอดถ้ามึงไม่อยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าเราเล่นมุกซ้ำ
ครับ เอ้า มีตังค์ขนาดนั้นมึงยังเล่นท้องอยู่เหรอ ปล่อยให้โม่หากินบ้างสิ
เอาสามจังหวัดเอา
ครับผม
หมายถึงว่า
ปัตตานียะลาเหรอ
บอกจังหวัดไหนปุ๊บถ้าว่าท่านมาจากจังหวัดไหนโอโม่จะร้อง
ครับพี่ครับ
ชื่อจังหวัดท่านภายใน10วินาทีถ้าร้องไม่ได้นะครับโอโม่เสียให้ท่าน
เอาไปเลย หมดมือเนี่ย
500 บาทครับ
พี่ครับ
แต่ถ้าร้องได้มันขอแค่ค่ารถกลับบ้าน
ครับผม100 เดียวก็พอครับพี่ครับ
100 บาทครับพี่น้องครับ
มีไหมครับพี่ครับอาจารย์
พี่ชายตรงกลางครับ
นครนายก นครราชสีมา2 จังหวัดเหรอครับ เพราะ
ครับผม พ่อพี่ไม่ได้เป็นนายก มรดกของพี่ก็หมด เงินเก่า57,000กินไปทุกวันเงินมันก็หมด อยากกลับบ้านนาไปอยู่นครนายกไม่ได้เป็นตลกพี่ช้ำใจจนตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย ช้ำใจอีกแล้วขอบคุณครับผมขอบคุณป๋ามากครับให้ลงไปเอาเหรอครับป๋าครับผมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ครับขออนุญาต โอ้ครับผม จุกครับ ขออนุญาตนะครับผม
เป็นอะไรวะโม่
ฮะ
เป็นอะไร
โมจุกครับ ขอบคุณป๋ามากนะครับนครนายกนะครับป๋าโคราชยังเอาไหมครับ นครราชสีมาเหรอครับผม โอ้น้องเอ๋ยไม่นึกเลย จะเป็น ไปได้ ลืมราศีมา บ้านป่าพงลาย หนีไกล ไป แล้วทำลือ มาอยู่โคราชกันเถิดนา ขอบคุณพี่น้องชาวโคราชและก็นายกด้วยครับพี่ครับพี่ครับอีก บึง <coughs> ท่านไหนนะครับพี่ บึงการเลยครับพี่ อุดรนครพนม ช่างสมเขาเล่าลือกัน โคราชสาวสวยลาวัน เชิญท่านไหว้สารยาโม ขอนแก่นเลยสารคามน้องคายก็งามทั้งเมืองยะโส เมืองสุรินทร์เป็นถิ่นของคนโก อุบลโอ หอมดอกบัวตูม ประเทืองเมืองบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดงามล้ำและชัยภูมิ สกลจนมุกดาหาร อีสานอุดมสมบูรณ์ศรีสะเกษเดี๋ยวนี้เพิ่มพูนจูนพูนแก้มสาวอีสานส่วนจูนพูนแก้มสาวบึงกาฬครับพี่ครับผม ครับผมเป็นจังหวัดใหม่ก็เลยมาช้านิดนึงครับพี่ครับผม คุณพระคุณเจ้าเกือบตาย คุณพี่ครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับพี่ครับออกจากอีสานไปทางภาคอื่นก็ได้นะจ๊ะ ครับผมครับจังหวัดไหนครับพี่ครับผม จังหวัดไหนสตูล
สุดใต้ชายแดนมาเล ทินนี้แดนสนธยา ปัตตานีนารายลาจดอันดามันสงขลาสตูลขอบคุณครับ ไอ้ยักษ์คนใต้ก็มีพันดีเลย <laughs> สตูลขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสตูลครับผมนะครับพี่ครับถ้าไกลนิดขอเพิ่มราคาได้ไหมครับ <laughs> ครับพี่ครับ แม่ห้องสอ โอ้ย เที่ยวเหนือเมื่อปีก่อนแม่ห้องสอนนครหมอขาว ขับรถ1,800 โค้งจีบชมยองสาวเมืองหมอขาว ภาวนาให้ได้มา อีกคราวด้วยใจรักเจ้า บ้านน้ำเพียงดิน รู้จักไหมครับเพลงนี้ครับน้ำเพียงดินครับผมขนาดเพราะว่ายังไม่เหลือนะพี่เนาะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายเกรงใจมากเลยครับขอยัดห่อได้ไหมครับพี่ครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่ครับปรากฏว่าเอ๊ะไอ้นี่ทำไมสมองมันฉลาดขนาดนี้คิดได้เร็วขนาดนี้ผมดูแลตัวเองทุกวันครับผมทานซุปไก่นะพี่นะ ไม่ใช่สกอตครับพี่ครับไม่ใช่แบรนด์นะฮะ คนอซุปไก่ครับพี่ครับผม ไม่มีตังค์ซื้อคนอครับอาจารย์ นครสวรรค์ครับผม ไม่เอานักสาวนครสวรรค์นะครับผมแล้วพวกจะไปยังไงต่อล่ะครับพี่ครับผม ไม่เอานักสาวนครสวรรค์เลยครับผม คิดถึงคิดถึงคิดถึง คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงวันดีที่เมืองชัยนา เดี๋ยวเราวนรถกันคิดถึงหลานสาวยาโมอะไรเลย หัวใจจะขาด หัวใจจะขาดร้อนร้อน คิดถึงอนงที่อยู่กำแพง แม่สาวแก้มแดงคนกำแพงเพชร น้องจำได้ไหม น้องไปตกเบ็ด อยู่ที่กำแพงเพชรใกล้นครสวรรค์ อ๋อเมียคนกำแพงเหรอครับพี่ครับผมถึงว่าพี่ชื่อยันใช่ไหมเนี่ยพี่ยัน อยู่กำแพงเพชร อะไรวะ
สำหรับทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ทุกท่านเข้าสู่ในบรรยากาศเพื่อใหม่ของพวกเรา
อะไรนะพี่
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงลำวงโปงลางสะออนย้อนยุคครับวันนี้
เฮ้ยพี่ผมได้ตังค์เหมารอบแล้วพี่เอ้ย